สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พ้อกับหนุ่มน้อยสารคามนะครับผม มื้อนี้สิพาพี่น้องมาตำงูเขียวนะครับผม หรือผักก๊งฉ่ายนะครับพี่น้อง ตำงูเขียวกุ้งสดนะครับพี่น้อง เบิ่งครับผม นี่ครับผม อันนี้สิเป็นผักงูเขียวหรือผักก๊งฉ่ายเนี่ยครับพี่น้อง นี่ครับผม อู้ คักแน่ แล้วก็กุ้งสดนะครับพี่น้อง ขั้นตอนแรกบ่รอช้าพี่น้อง นี่ครับผม อันนี้สิเป็นพริกครับผม พริกขี้หนูกับพริกแดงบ้านเฮาล่ะพี่น้อง ใส่ลงไปเลยครับผม พริกกระเทียมพี่น้อง อื้อ กับบรรยากาศอยู่หนองปลาไหลนะครับผม จนว่าสิหาหม่องตำได้พี่น้อง คนเขาเจ้าตกปลานะครับผม ตกปลาหลาย บ่มีหม่องลงก็ได้มาหม่องนี้พอดีนะครับผม ข้างหลังผมก็เป็นหนองปลาไหลนะครับพี่น้อง อันนี้เป็นป่าหญ้านะครับผม เลยป่าหญ้าไปแล้วก็มีน้ำนะครับผม โอ้ ครับผม ตำให้มันแหลกนะครับผม เอาดีใส่แบบพริกขี้หนูกับแบบพริกแดงบ้านเฮานะครับพี่น้องครับผม แล้วก็กระเทียม อันนี้เฮาก็ใส่งูเขียวลงไปเลยครับผม แล้วก็ผงนัวครับพี่น้อง ครับผม โอ้ จ่อหูหน่อยโพดบ่ <laughs> ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย เพิ่นว่า แล้วก็น้ำปลาแดก หรือน้ำปลาร้าบ้านเฮานะครับผม นี่ครับผม ใส่ลงไปหลายเลย มันจั่งนัว ใส่น้ำปลาแล้วครับผม เออ ครับผม โอ้ เป็นตาแซ่บแฮงนะครับพี่น้อง นาวพี่น้อง ครับผม อู้ เพื่อความเข้มข้น ส้มๆ จั่งแซ่บนะครับผม แล้วก็มะเขือเทศใส่ลงไปโลดครับผม ปึ๊บ เออ นี่ครับ เอา ใส่สามหน่วยพอ เอา ครับผม เอา ตำเลยครับพี่น้อง ครับผม ตำงูเขียว หรือผักก๊งฉ่าย อืม อ่ะ ได้ละ แล้วก็เอากุ้งมาใส่ครับผม นี่ครับผม อู้ คักแน่ นี่ครับผม เฮ็ดใหม่ๆ กุ้งสดๆ ใหม่ๆ เลยนะครับผม ครับผม คนให้มันเข้ากัน อู้ คักแน่ อู้ มา อู้ เป็นตาแซ่บแฮงนะครับพี่น้อง ขออนุญาตนะครับผม รถแล่นไปแล่นมาก็เสียงดังจักหน่อยนะครับพี่น้อง อยู่ข้างหนทางพอดีนะครับผม เบิ่งกระทะตำหนุ่มน้อยสารคามโลด ครับเนี่ย เอา ซิมเบิ่งพี่น้อง คุณ <laughs> นี่ครับผม งูเขียวพันกุ้งสด เอา ซิมเบิ่ง อืม แซ่บนัวครับพี่ แซ่บครับพี่น้อง